ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 นะครับ เดือน 4 2567 นะครับ วันนี้ก็มาติดตั้งระบบโซล่าชุดเล็กนะครับ ให้ เฮียชิด เนื่องจากว่าตัวที่แล้วนะครับไหม้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมใช้เครื่องของ ก็สายเข้ามานะครับ ตัวนี้ใช้ 2 แผ่นนะครับ Suntech จมน้ำ275 วัตต์ 2 แผ่นนะครับ อนุกรมกันนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้รับโวลต์ได้โวลต์สูงนะครับ ก็เข้า surge เข้าฟิวส์แล้วก็เข้าเบรกเกอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบกาวมาตรฐานนะครับ2เมตร40นะครับที่ต่อลงไป ก็อันนี้เป็นเครื่องของ Muller นะครับ ซื้อมาจากไพศาลอิเล็กทรอนิกส์ ราคาถ้าจะไม่ผิด 5,900 เพราะตอนนั้นไปซื้อหลายอย่าง แต่น่าจะ 5,900 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 1,600 วัตต์นะครับ 2,000 VA แล้วก็ตัวเนี้ยคือแบบ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่มากเลย คือแบบรับโวลต์ได้ 400 โวลต์เลยผมงงมากเลย ผมได้ซื้อเลย จะทนหรือไม่ทนไม่รู้ แต่ว่าตัวนี้รองรับโวลต์ 400 โวลต์ แล้วก็ 133 แอมป์นะครับ 12 โวลต์ มันถือว่าเด็ดจัดมากเลย ตัวนี้ก็เลยเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าวะจัดมาเลยครับ ตัวนี้นะครับก็ใช้สาย เบอร์ 25 นะครับ เข้าแบต แล้วก็มีเบรกเกอร์ธรรมดานะครับ แล้วก็เดิน สวิตช์เดินปลั๊กไว้พี่ก็ใช้นะครับ อันนี้ในสวนยางใช้แบตเตอรี่ 2 ลูกนะครับ แบต ตัวนี้ตอนตัวนี้นะครับ ระบบติดตั้งตัวแรกเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ นานมากเลย แล้วก็เพิ่งจะเสียเพิ่งจะ fail ไประบบอุปกรณ์ก็มี charger เสียไปตัวหนึ่งเดี๋ยวจะถ่ายดู อันนี้125ได้120 แอมป์2ลูกนะครับ ก็ขนานกันอยู่ ใช้ได้จริงๆก็น่าจะประมาณ 100 แอมป์ได้ 100 แอมป์12 โวลต์ 1,200 วัตต์ก็ได้ก็เดินไฟนะครับ เดินหลอดไว้ให้ 3 หลอด แล้วก็มีปลั๊กข้างนอกอีกปลั๊กหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกาวนะครับ ผมต่อกาวแล้วก็ผมหลอมไว้อย่างดีเลย นี่นะครับเป็นบ่อกาวนะครับ ตอกแล้วก็หลอมไว้อย่างดีครับ ใช้เวลอย่างดีเลยนะครับ ประสิทธิภาพสูง ครับ อันนี้ก็จะเป็น charger ของโนเวมนะครับ ติดมาแล้ว 5 ปีตัวนี้ทนมากเลย เสียไปตัวหนึ่งแล้วพี่ก็ไปซื้อมาใหม่นะครับ ของจีนแล้วก็แต่ก่อนใช้คัทเอาท์ฟิวส์ธรรมดาครับ ไม่ได้มีระบบป้องกันอะไรก็ใช้ได้นะครับ แต่อยู่ในสวนอยู่ในอะไรเนี่ยไม่ overload แล้วก็อันนี้นะครับตัว อินเวอร์เตอร์สปีที่เป็น switching นะครับ พี่เขาไหม้ก็เลยมาจัดให้ใหม่ อันนี้ก็พร้อมกรีดยางได้สบายนะครับ อยู่ในสวนไม่มีไฟนะครับนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ สนใจระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่ on grid off grid นะครับ รับ จัดการให้หมดครับ ทักมาได้ครับ เดี๋ยวจะให้เบอร์ไลน์กับเบอร์ติดต่อไว้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ โอเค อันนี้ก็เป็นช่องทางในการติดต่อผมนะครับ ก็ไลน์ก็เป็น ID นะครับ KS1SOM แล้วก็ติดต่อที่ Facebook ชื่อตามชื่อเลยครับ วิพล สุขปัต YouTube ก็วิพล สุขปัตครับ เบอร์โทรก็ 0956139352 ครับ